พ่อคะ หนูคิดถึงพ่อนะคะ
เจอเธอคนนี้อีกแล้ว นี่เมื่อสิบปีก่อน มีรถทัวร์ชนกับรถบรรทุกที่สี่แยกเนี้ย
แล้วเขาเกี่ยวอะไรด้วยอ่ะ
เขาก็คือลูกสาวคนขับรถบรรทุกไง
เฮ้ย จริงดิ
นี่ วันรำลึกทุกปีเธอก็จะคอยมาไหว้ทุกปีเลยนะ ฉันละสงสารคนที่อยู่ในรถทัวร์จริงๆเลย
เฮ้ยเห็นแล้วขนลุก เรารีบไปกันเถอะเดี๋ยวจะซวยเอา
คุณ ผมขอยืมไฟแช็กหน่อยสิ
ถ้าคุณไม่ให้เกียรติฉัน คุณก็ควรจะให้เกียรติผู้ประสบเหตุหน่อยนะ นี่ คุณตามฉันมาทำไม คุณสะกดรอยตามฉันเหรอ ฉันไม่ทำอะไรให้คุณ
เปล่า ผมไม่ได้ตามคุณ ป้ายรถเมล์นี้ผมมาไม่ได้หรอ
ฉันถึงบ้านแล้วแก แก ฉันว่า ฉันคงต้องหาที่อยู่ใหม่อีกแล้วแหละ ยังไง แกก็ช่วยฉันปล่อยประกาศบ้านเช่านี้หน่อยนะ อืม แค่นี้แหละ คุณยังจะตามฉันมาอีกเหรอ
เปล่า คุณนั่นแหละที่เรียกผมมา ก็คุณจะปล่อยบ้านให้ผมเช่าไม่ใช่เหรอ
อ๋อ คุณคือคนที่จะมาเช่าบ้านต่อจากฉันเหรอคะ
ผมเช่าไม่ได้หรือไง
เปล่าค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันพาคุณไปดูบ้านนะคะ ค่ะ หลังนี้เลยค่ะ
เฮ้ย นี่มึงทำบ้าอะไรเนี่ย
มึงไม่เห็นหรือไง
มึงออกไปเลยนะ แล้วมึงอยากให้กูไปเห็นหน้าอีก ไม่งั้นมึงเจอดีแน่
กูไม่ยอมแน่ กูจะตามจองล้างจองผลาญพวกมึงไปตลอด มึงไม่เข้าใจหัวอกของคนที่เขาสูญเสียครอบครัวไปหรอก
เดี๋ยวคุณเดี๋ยว คุณจะไปไหน
บ้านหลังนี้คุณก็เข้าอยู่ตั้งแต่วันนี้เลยนะ
เดี๋ยวคุณ คุณเพิ่งปล่อยบ้านให้เช่าแล้วคุณมีที่พักก็เหรอ
ฉันว่าจะออกไปอยู่กับเพื่อนก่อนอะ
นี่คุณกำลังจะหนีใช่ไหม คุณจะหนีทุกครั้ง ที่เจอเรื่องแบบนี้เหรอ คุณจะหนีไปตลอดชีวิตได้ไงกัน
ถ้าไม่ให้ฉันหนี เราจะให้ฉันทำยังไง ฉันไม่มีทางไปสู้คนอื่นเขาหรอก
คุณไม่ต้องหนีแล้ว เอาแบบนี้ไหม ค่าเช่าบ้านของคุณก็แพงไป ผมขอเช่าบ้านคุณครึ่งหนึ่ง คุณก็อยู่ส่วนคุณ ผมก็อยู่ส่วนผม ในบ้านมีผู้ชายอยู่คนหนึ่ง คนพวกนั้น คงไม่กล้ามาทำอะไรหรอก ผมจะได้ดูแลความปลอดภัยของคุณด้วย
ก็ได้ ฉันก็ไม่อยากหนีแล้วเหมือนกัน
พ่อคะ หนูคิดถึงพ่อมากนะรู้ไหม หนูไม่เคยโกรธพ่อเลย หนูรักพ่อนะคะ พ่อไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะ หนูจะดูแลตัวเองให้ดี ตอนนี้มีพี่ก๊อฟมาช่วยปกป้องหนูอีกคน ไม่มีใครกล้ามาทำอะไรหนูแล้ว
พ่อครับ แม่ครับ ผมไปหลงรักคนที่ทำให้พ่อกับแม่เสียชีวิต แม่โกรธผมเลยนะครับ ไม่ เมื่อกี้เธออธิษฐานว่าอะไรเหรอ
ไม่บอก
อร่อยไหม
เออนี่เมื่อวานพี่ไม่มาทำงานใช่ไหม
ใช่ มา มาอยู่เมื่อวาน
คุณก๊อฟ คุณชอบผู้หญิงแบบไหนเหรอ
ชอบแบบคุณไง
บ้า อย่ามาล้อเล่น
ผมพูดจริง เราลองมาคบกันดูไหม
คุณก๊อฟ โทรศัพท์ของคุณมีข้อความเข้าอ่ะ
น่าจะเป็นคนส่งอาหาร โทรศัพท์ผมไม่ได้ล็อกอ่ะคุณช่วยตอบให้ผมหน่อย อาหารมาถึงยัง
คุณก๊อฟ พ่อกับแม่ของคุณ ก็อยู่ในรถทัวร์คันนั้นด้วยเหรอ
วันเราเลือกถึงพ่อแม่แกแต่ละปีอะ ต้องเจอผู้หญิงคนนี้ตลอดเลย เห็นแล้วโคตรอึดอัด
ช่างเขาเถอะ แต่พ่อแม่ฉัน ไม่ชอบพิธีรีตองอะไรแบบเดิมๆไม่ชอบจุดธูปด้วย แบบนี้จะเข้าท่ากว่า อ่ะ ไปไหว้ท่านกันเถอะ
ฉันขอโทษนะคือฉันไม่รู้มาก่อนอ่ะ ฉันขอโทษนะ
ไม้ มันไม่ใช่ความผิดของไม้สักหน่อย เรื่องแบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น หลายปีที่ผ่านมานี้ ขอบคุณไม้มากนะ ที่คอยมาไหว้รำลึกถึงพวกเขา
ฉันขอโทษ ฉันขอโทษนะคุณก๊อฟ
ไม้ อย่าแบกรับความรู้สึกผิดนี้ไว้คนเดียวเลยนะ หลังจากนี้ไม้มีผมแล้วนะ ให้ผมเป็นคนคอยช่วย แบ่งเบาความรู้สึกนี้ ไว้สักคนนะ ไม่ต้องร้องนะ